ในโลกของวิดีโอเกม มันมีคำที่กล่าวว่า จงเก่งขึ้นซะ มันเหมือนเป็นคำท้าทายที่นักพัฒนามอบให้กับผู้เล่น เพื่อเป็นการบอกว่าอุปสรรคตรงหน้า ความยากของเกมตรงหน้า ไม่ใช่สิ่งที่เอาชนะไม่ได้ แต่มันคือบททดสอบฝีมือที่รอให้คุณก้าวข้ามไป แต่ก็เชื่อเลยครับว่าบททดสอบเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้แค่ยากอย่างเดียว แต่มันกลับกลายเป็นกำแพง ที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะสามารถเอาชนะมันได้ และมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้เล่นนับล้านที่เล่นเกมเหล่านั้น ต่างส่งเสียงโอดครวญเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันยากเกินไปแล้วไม่ไหวแล้ว จนนักพัฒนานะครับออกมายอมรับว่า เออ เกมของฉันเนี่ยมันยากจริงๆ ในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content จะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราว กับวิดีโอเกมดังที่ผู้พัฒนายอมรับว่าเกมของเขายากจนเกินไป แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้เรื่องง่ายๆ เหมือน Hack Life ในชีวิตจริง ต้องนี่เลยครับกับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Grooming เครื่องที่เราสามารถใช้เล็มขนต่างๆบนร่างกายให้สะอาดเอี่ยมอ่องทำได้ด้วยตัวคนเดียว หมดปัญหาเรื่องคันเรื่องระบม ลดแบคทีเรียลดเหม็นอับ KAÏ Grooming มีคุณสมบัติมากมาย มีเทคโนโลยี SafeTech ไม่บาดร่างกาย ไม่ต้องใช้มีดโกนอีกต่อไป หมดปัญหาการกลัวบาด โกนแล้วไม่คันขนไม่ขึ้นเป็นตอ ใช้ง่ายใช้แล้วโล่งสบาย หรือจะเอาไปใช้กับส่วนอื่นของร่างกายก็ได้ จะเอาไว้โกนหนวด โกนแขนขาก็ได้ตามสบาย แถมตัวเครื่องนี้ยังกันน้ำ 100% พร้อมรับประกัน 1 ปี และยังไม่หมดไปกว่านั้น อยากจะ combo ฟินให้สุดไปเลย ก็ต้องมีเจ้านี่ด้วยครับกับ KAÏ Cleanser Cleanser ทำความสะอาดน้องชาย เราเองก็น่าจะรู้ว่าน้องชายของพวกเราเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ Cleanser ตัวนี้จะทำให้น้องชายเรามีกลิ่นหอม และสะอาดมากขึ้น ไม่มีกลิ่นอับ เพราะตัว Cleanser นี้ต่างจากสบู่ทั่วไป เพราะมันมีทั้ง BHA AHA ลดการสะสมแบคทีเรีย ที่เป็นต้นตอของการเกิดกลิ่นอับ ตัว Cleanser มีค่า pH balance สำหรับจุดซ่อนเร้น ล้างได้ยันข้างใน ไม่ทำให้แสบ ผ่านการรับรองโดยแพทย์ผิวหนังด้วย ถ้าคุณสนใจ KAÏ Grooming และ KAÏ Cleanser ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมเลยครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ ในแคมเปญ 10 เต็ม 10 ลดใหญ่แห่งปี ตัวเครื่อง KAÏ Grooming ลดราคาเหลือเพียงแค่ 1,491 บาท และ Cleanser ล้างน้องชายเหลือเพียงแค่ 187 บาทเท่านั้น ตัวร้านค้าไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ของแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปเท่านั้น หรือใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างเลย ส่วนตัวลองใช้งานแล้วครับ การันตีเลยว่ามันใช้งานได้จริง และมันสบายมากๆ ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ ความสะอาด ความสบาย ตลอดทั้งวันก็จะเต็มไปด้วยเรื่องดีๆ แน่นอนครับ Elden Ring Shadow of the Erdtree เรามาเริ่มต้นกับที่เกมล่าสุดที่เพิ่งสร้างปรากฏการณ์ความหัวร้อนไปทั่วโลกกับ DLC ส่วนเสริมของเกม Elden Ring อย่าง Shadow of the Erdtree ต้องบอกก่อนเลยว่า From Software คือสตูดิโอที่เป็นเจ้าพ่อแห่งเกมสุดหิน พวกเขาสร้างชื่อจากเกมซีรีส์ Souls Bloodborne และ Sekiro ซึ่งทุกเกมล้วนมีเอกลักษณ์ก็คือความยากที่ไร้ความปราณี แต่ก็มอบความสำเร็จอันหอมหวาน เมื่อเราสามารถเอาชนะมันได้ มอบความฟินที่คุณต้องบากบั่น ฝึกความสามารถจนเก่ง และเกม Elden Ring เนี่ยครับก็คือการยกระดับสู่สำเร็จนั้น ด้วยการผสมผสานโลกของ Open World อันกว้างใหญ่ ให้เข้ากับความท้าทายที่แสนสาหัสได้อย่างลงตัว และพูดถึงความโหดเหี้ยม จุดเดือดของความยากใน DLC ตัวนี้ก็มาถึงจุดสูงสุด กับบอสตัวสุดท้ายที่ชื่อว่า Promised Consort Radahn หรือลาดานร่างสมบูรณ์ ซึ่งคนที่เคยเล่นเกมภาคต้นฉบับมาก็คงรู้จักลาดานกันอยู่แล้ว แต่เชื่อว่านั่นเป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟเท่านั้น เพราะว่าลาดานใน DLC ตัวนี้มันคือฝันร้ายดีๆนี่เอง ซึ่งเขามีทั้งพลังโจมตีที่รุนแรงมหาศาล คอมโบที่ยาวเหยียดและต่อเนื่องจนแทบไม่มีช่องให้หายใจ hitbox ในการโจมตีที่กว้างผิดปกติ และการโจมตีเป็นวงกว้างที่หลบได้ยากมากๆ จนทำให้ผู้เล่นทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่ความท้าทาย แต่มันคือความไม่ยุติธรรมอย่างแท้จริง ซึ่งภายในโซเชียลมีเดียนะครับบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า การต่อสู้ของเกมนี้มันทำลายความสนุกของเกมไปจนหมดสิ้น จริงๆ แล้วเรื่องความยากของเกมเนี่ยทาง From Software ก็ค่อนข้างที่จะเมินเฉยกับเสียงบ่นด่าเหล่านั้น เพราะเขาคิดว่าเกมเขาน่ะดีที่สุดแล้ว เพราะว่ามันก็ยังมีคนที่ผ่านบอสเหล่านั้นอยู่ แต่สำหรับเกมนี้ทาง From Software ต้องออกมาปล่อย patch ถึง 2 ครั้งเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะ ใน patch 1.13 ผู้พัฒนายังไม่ได้ลดความเก่งให้กับตัวลาดาโดยตรงนะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไปเพิ่มพลังโจมตีให้กับ NPC ที่เราสามารถ summon มาช่วยสู้ได้ทำให้ผู้เล่นที่ต้องการความช่วยเหลือมีตัวช่วยที่พึ่งพาได้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามันยังจะไม่พอครับ เพราะว่าใน patch ต่อมาทาง From Software ก็ได้ทำการแก้ไขตัวบอสโดยตรงใน patch 1.14 พวกเขานะครับลดพลังโจมตีของลาดาลง ปรับลดขนาด hitbox ในบางท่าให้สมเหตุสมผลมากขึ้น และที่สำคัญก็คือ มีการปรับให้ตัวละครนี้ มีความดุดันน้อยลงในช่วงเริ่มของการต่อสู้ทำให้ผู้เล่นมีการตั้งตัว และเรียนรู้แบบการโจมตีของเขาได้บ้าง ซึ่งทางผู้พัฒนาชี้แจงว่า เราได้ทำการปรับเปลี่ยนสมดุลของบอสบางตัวใน Shadow of the Erdtree เพื่อให้ผู้เล่นได้รับประสบการณ์การต่อสู้ที่ท้าทาย และยังคงความยุติธรรม เราขอขอบคุณสำหรับทุกความเห็น และเรายังจะปรับปรุงเกมต่อไป แต่เชื่อเถอะครับ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะลดความโหดมาแล้ว แต่ลาดานก็ยังเป็นบอสที่ยากที่สุดอยู่ดีครับ มันแค่เปลี่ยนจากความไม่ยุติธรรม กลายมาเป็นความท้าทายที่โหดหินเหมือนเดิม Alone in the Dark ย้อนเวลากลับไปสักหน่อย กับเกมที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกเกมแนว Survival Horror แต่การกลับมาครั้งนี้กลับสร้างความหงุดหงิดให้ผู้เล่นมากกว่าความน่ากลัวครับ และนี่คือเรื่องราวของเกม Alone in the Dark ฉบับ reboot ในปี 2008 Alone in the Dark คือซีรีส์เกมสยองขวัญระดับตำนาน ที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1992 ก่อนหน้า Resident Evil หรือว่า Silent Hill เสียอีก โดยการกลับมาในปี 2008 ถือว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ โดยมีฉากหลังเป็น Central Park ในมหานครนิวยอร์กที่ถูกพลังงานลึกลับเข้าครอบงำ ตัวเกมจะให้เราได้รับบทเป็นเอ็ดเวิร์ด คาร์บี้ ตัวเอกของเรื่องที่ต้องเอาชีวิตรอด และไขปริศนาสุดสยองนี้ โดยตัวเกม Alone in the Dark เนี่ยค่อนข้างมีความทะเยอทะยานที่สูงมาก ตัวเกมนำเสนอระบบฟิสิกส์ที่สมจริงมากในยุคนั้น โดยเฉพาะระบบไฟที่สามารถลุกลามไปยังวัตถุต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่ง เราสามารถหยิบจับสิ่งของรอบตัวมาใช้เป็นอาวุธ สร้างอาวุธผสมขึ้นมาใหม่ ซึ่งค่อนข้างมีความสร้างสรรค์มาก แต่ความทะเยอทะยานนั้น มันก็มาพร้อมปัญหาอันใหญ่หลวงเลยครับ นั่นก็คือการควบคุมของตัวเกมที่แข็งทื่อแล้วก็ตอบสนองไม่ดีนักทำให้การต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยกลายเป็นเรื่องหงุดหงิด แต่สิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดเลยอ่ะและกลายเป็นฉากที่จดจำในทางลบของเกมนี้ ก็คือฉากขับรถ ฉากขับรถในเกม Alone in the Dark เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ฝันร้ายมากๆ กับการควบคุมรถที่ย่ำแย่ บวกกับเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆ ทำให้การขับรถให้ตรงเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพียงแค่คุณพลาดนิดเดียว รถของคุณก็จะเสียหลักหมุนคว้าง และคุณก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด มาสร้างความหงุดหงิด ทำให้บางคนอาจจะเลิกเล่นกันไปเลยก็ได้ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ ทีมพัฒนา Eden Game ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคาดการณ์เรื่องนี้ไว้ล่วงหน้า พวกเขารู้ดีว่าเกมของพวกเขาเนี่ยอาจจะสร้างความคับข้องใจให้กับผู้เล่นก็ได้ แทนที่ผู้พัฒนาจะปล่อย patch แก้ไขในภายหลัง แต่ไม่เลยครับเขากลับใช้วิธีที่แปลกกว่านั้น ก็คือพวกเขานะครับทำการใส่การข้ามฉากเอาไว้ในเกมเลย โดยผู้พัฒนาได้ชี้แจงว่า ทีมงานนะครับต้องการสร้างประสบการณ์ที่เหมือนกับการดูหนังซีรีส์ พวกเขาจึงออกแบบเกมเป็นตอนๆ และใส่ระบบเมนูคล้ายกับ DVD เข้ามา และในเมนูนั้นมันก็มีฟังก์ชันข้ามฉากหรือ Skip Sequence อยู่ด้วย ใช่แล้วครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าด่านไหนมันยาก หรือว่าน่าหงุดหงิดเกินไป โดยเฉพาะฉากขับรถที่น่าหงุดหงิดนี้ คุณสามารถกดหยุดเกม แล้วเลือกข้ามไปยังฉากต่อไปได้ทันที ซึ่งนี่เป็นวิธีการที่แก้ปัญหาได้แปลกแต่ก็ได้ผล เอาตรงๆมันค่อนข้างตลกร้ายนะครับ เพราะว่ามันเหมือนทำให้เห็นว่าผู้พัฒนาเนี่ยไม่สามารถแก้ไขอะไรตรงนี้ได้แล้ว มันเป็นการยอมรับไกลๆว่าเรารู้ว่าตรงจุดเนี้ยมันไม่ได้สนุกมันยากเกินไป แต่เราทำอะไรกับมันไม่ได้ ก็เลยใช้ฉากข้ามซีนไปเลย Star Wars Outlaws Star Wars Outlaws คือเกม Open World เกมแรกของจักรวาล Star Wars ที่จะพาเราไปสู่บทบาทเป็น Kay Vess จอมโจรสาวหน้าใหม่ไฟแรง พร้อมกับคู่หูสุดน่ารักอย่างนิก ตัวเกมนี้จะอยู่ในระหว่างหนัง Star Wars ภาค Empire Strikes Back แล้วก็ Return of the Jedi ซึ่งเป็นยุคที่จักรวรรดิกำลังเรืองอำนาจ โลกใต้ดินของเหล่านักค้าของเถื่อนกำลังเฟื่องฟู ตัวเกมนำเสนอการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ตั้งแต่การต่อสู้ด้วยปืน blaster การสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ ไปจนถึงการต่อสู้บนยานอวกาศ คงไม่ต้องสงสัยเกี่ยวกับงานกราฟิกของเกมนี้ ที่ถอดแบบจากหนังได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จากเสียงวิจารณ์ในช่วงแรก มันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูเลย ก็คือภารกิจลอบเร้นที่ออกแบบมาได้น่าขัดใจอย่างยิ่ง ซึ่งปัญหาหลักๆของการลอบเร้นในเกม Star Wars Outlaws ก็คือการที่ถ้าหากว่าเราพลาดแล้วแพ้ทันที หากคุณถูกศัตรูจับแม้แต่ครั้งเดียว เกมจะตัดเข้าฉากล้มเหลว และส่งคุณกลับไปยัง checkpoint ล่าสุด โดยที่ไม่มีโอกาสให้คุณได้สู้และหนีเลย และ checkpoint เนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ไกลซะด้วย ประกอบกับ AI ของศัตรูที่ค่อนข้างเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้งมันจะมองเห็นเราในระยะใกล้ บางครั้งอยู่สุดขอบทางก็มองเห็น มันเลยกลายเป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความหงุดหงิด และต้องเล่นซ้ำซากไปอย่างน่าเบื่อ ซึ่งกระแสตอบรับเชิงลบนี้มันก็ไปถึงหูทีมพัฒนา และพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ โดยผู้กำกับฝ่ายสร้างสรรค์ของเกม ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ Game Radar และยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ภารกิจลอบเร้นเนี่ยมันไม่ค่อยยุติธรรม และมันไม่ได้มอบประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เล่นเลย ซึ่งทีมงานก็ได้ทำการปรับปรุงและก็แก้ไขระบบลอบเร้นแล้ว โดยจะมีการปรับสมดุลของ gameplay ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้นในตอนที่เล่น Doom Eternal ถ้าให้พูดถึงเกม First Person Shooter ที่ดุเดือด รวดเร็ว และท้าทายฝีมือผู้เล่นแบบสุดขั้ว ชื่อของ Doom ก็ต้องขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆแน่นอน และในเกมอย่าง Doom Eternal พวกเขาก็ได้ยกระดับความยากขึ้นไปอีก แต่มันก็อาจจะยากเกินไปจนมีศัตรูอยู่ตัวหนึ่งที่กลายเป็นกำแพง อันใหญ่โตที่ผู้เล่นไม่สามารถข้ามไปได้ Doom Eternal คือภาคต่อโดยตรงของ Doom 2016 พัฒนาโดยทาง id Software จะจำหน่ายโดยทาง Bethesda ในเรื่องของเกมภาคนี้จะเป็นการสานต่อภารกิจของ Doom Slayer ในการปกป้องโลกจากการลุกรานของกองทัพปีศาจจากนรก และรูปแบบการเล่นของภาค Eternal เนี่ยก็จะเน้นความรวดเร็วและความก้าวร้าวมากขึ้น ผู้เล่นจะถูกบีบบังคับให้ต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา และใช้ความสามารถทุกอย่างที่มี ในการต่อสู้กับศัตรู การต่อสู้ของเกมนี้มันเปรียบเสมือนเป็นการเต้นรำแห่งความตาย ซึ่งท่ามกลางเหล่าปีศาจมากมาย มันก็จะมีศัตรูอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่แตกต่างออกไป กับศัตรูที่ชื่อว่า The Marauder โดยศัตรูตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงกลางเกม มันทำให้ผู้เล่นที่กำลังมั่นใจต้องชะงักไปตามๆกัน ศัตรูตัวนี้มีความสามารถในการพุ่งเข้าหาเราอย่างรวดเร็ว มีโล่ป้องกันการโจมตีจากทางด้านหน้าได้ทุกรูปแบบ และสามารถเรียกหมาป่าเพลิงออกมาช่วยโจมตีได้ด้วย วิธีการเดียวที่จะสร้างความเสียหายให้กับ The Marauder ก็คือเราจะต้องโจมตีมันในจังหวะที่ตาของมันเป็นสีเขียว ซึ่งมันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่มันจะเหวี่ยงขวานโจมตีเรา และจังหวะนี้เนี่ยมันกินเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ถ้าคุณยิงช้าเกินไปคุณก็จะติดโล่ ยิงเร็วเกินไปมันก็จะไม่เข้า แต่ถ้าคุณอยู่ห่างเกินไป มันก็จะปาขวานใส่คุณ หรือถ้าใกล้เกินไปมันก็จะยิงลูกศรสวนกลับมา ซึ่งมันทำให้ The Marauder นะครับกลายเป็นศัตรูที่สร้างความหงุดหงิดอย่างรุนแรงให้กับผู้เล่นจำนวนมาก มันทำลายจังหวะการเล่นที่รวดเร็วของเกมที่เป็นเอกลักษณ์ของเกม Doom และทำให้การต่อสู้กับมันเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแล้วก็ไม่สนุก ซึ่งทาง id Software ก็ได้รับฟังเสียงวิจารณ์เหล่านี้ และได้ทำการปรับสมดุลของตัวละครนี้ใน patch อัปเดตในเวลาต่อมา เป็นการแก้ไขให้ Marauder มีความชัดเจนและคาดเดาได้มากขึ้น Marauder จะไม่ค่อยเรียกหมาป่าเพลิงออกมาได้บ่อยเท่าเดิม และจังหวะที่ตาสีเขียวจะนานขึ้นหน่อยทำให้ผู้เล่นสามารถมีจังหวะสวนกลับได้มากขึ้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ Marauder กลายเป็นศัตรูที่ง่ายไปเลย มันยังเป็นศัตรูที่น่ากลัว และต้องใช้สมาธิในการต่อสู้ที่สูงมากเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนจากศัตรูที่น่ารำคาญ กลายเป็นบททดสอบฝีมือ ที่เมื่อถ้าหากว่าคุณเอาชนะได้ คุณจะรู้สึกสะใจมากๆ Clair Obscur Expedition 33 Clair Obscur Expedition 33 เป็นเกม Turn-Based RPG ที่สร้างเสียงฮือฮาด้วยกราฟิกสไตล์ฝรั่งเศสที่งดงามราวกับภาพวาด กับเนื้อเรื่องของเกมที่น่าสนใจ ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของจิตรกรหญิงลึกลับ ที่ตื่นขึ้นมาปีละครั้งเพื่อวาดภาพตัวเลขต้องคำสาปบนเสาหิน และใครก็ตามที่มีอายุเท่ากับตัวเลขนั้นจะต้องสูญสลายไป เราจะได้รับบทเป็นกุสตาฟและสหายร่วมทีม ที่ต้องออกเดินทางเพื่อทลายวงจรคำสาปนี้ ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป โดยจุดเด่นของเกมนี้ก็คือระบบการต่อสู้แบบ Turn-Based ที่ผสมผสานกับเกมแอคชั่นเรียลไทม์ผู้เล่นจะต้องกดปุ่มให้ถูกจังหวะเพื่อ parry เพื่อ dodge หรือเพิ่มพลังการโจมตีทำให้การต่อสู้นะครับมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามจาก feedback ในช่วงทดสอบหรือ demo มีผู้เล่นบางส่วนรู้สึกว่าแม้แต่ใน Story Mode ที่เป็นโหมดที่ง่ายที่สุดของเกม เหมาะสำหรับคนที่อยากเสพเนื้อเรื่องเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นโหมดนี้ ตัวเกมก็ยังมีความยากที่สูงเกินไปสำหรับผู้เล่นที่อยากจะเสพเนื้อเรื่องมากกว่าความท้าทาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบอสในช่วงท้ายของเกม ซึ่งหลังจากนั้นทีมพัฒนาอย่าง Sandfall Interactive ก็แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และการรับฟังผู้เล่น พวกเขานะครับได้ประกาศแผนการปรับปรุง Story Mode ให้ง่ายและเข้าถึงได้มากขึ้นใน patch 1.3 โดย patch นี้จะมีการปรับปรุงเพิ่มช่วงเวลาให้ผู้เล่นสามารถกดปุ่ม Dodge หรือ Parry ให้สำเร็จได้ยาวนานขึ้น รวมถึงผู้เล่นในโหมดนี้จะได้รับความเสียหายจากศัตรูลดลงประมาณ 10-50%ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยให้ผู้เล่นที่อาจจะไม่ถนัดเกมที่ต้องใช้ปฏิกิริยาที่รวดเร็ว สามารถผ่านเนื้อเรื่องไปอย่างราบรื่นได้มากขึ้น Lies of P Lies of P คือการหยิบเอานิทานคลาสสิกเรื่อง Pinocchio มาตีความใหม่ในรูปแบบของ Dark Fantasy สไตล์ steampunk เราจะได้รับบทเป็นพี หุ่นยนต์ที่มีความสามารถพิเศษในการโกหก และออกเดินทางในเมืองที่ล่มสลาย และเต็มไปด้วยหุ่นยนต์รับใช้ที่คลุ้มคลั่งออกอาละวาด พีต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด และตามหาผู้สร้างของเขา พร้อมกับไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองแห่งนี้ โดย gameplay ของ Lies of P ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Bloodborne และ Sekiro อย่างชัดเจน ตัวเกมเน้นการต่อสู้ที่รวดเร็ว การหลบหลีกที่แม่นยำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปัดป้องที่เป็นหัวใจสำคัญในการเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่ง ตัวเกมได้รับการชื่นชมอย่างล้นหลาม ทั้งในด้านบรรยากาศ ซาวด์แทร็ก การออกแบบบอสที่สร้างสรรค์ และระบบการประกอบอาวุธที่ล้ำลึก แต่สิ่งหนึ่งที่กลายเป็นจุดตำหนิในช่วงแรกก็คือระดับความยากที่มันไม่สมดุล โดยผู้เล่นรู้สึกว่าช่วงต้นเกมนี้เนี่ยครับมันยากเกินไป กราฟความยากของมันพุ่งสูงชันอย่างรวดเร็ว ทำให้บอสบางตัวนะครับมันกลายเป็นกำแพงที่ผ่านไปได้ยากมากๆ ศัตรูตามฉากบางตัวก็อึดและสร้างความเสียหายที่รุนแรงเกินไป ทำให้การเดินทางระหว่างทางเป็นเรื่องที่เหนื่อยล้า และก็สิ้นเปลืองทรัพยากรอย่างมาก โดยทีมพัฒนา Round 8 Studio ก็ตระหนักถึงปัญหานี้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้ปล่อย patch 1.2 ออกมาหลังจากเกมวางจำหน่ายได้ไม่นาน เพื่อทำการปรับสมดุลครั้งใหญ่ โดยผู้พัฒนาชี้แจงว่า เราได้ทำการปรับปรุงสมดุลของ gameplay โดยอ้างอิงจากความคิดเห็นของผู้เล่น เพื่อมอบประสบการณ์ที่ท้าทาย และก็ยุติธรรมมากขึ้น โดยเขามีการปรับลด HP ของศัตรูบางประเภททำให้การจัดการง่ายขึ้น และก็ประหยัดเวลาในการฟาร์ม และก็เพิ่มโอกาสที่ศัตรูจะ drop หิน ค่าประสบการณ์ และก็เพิ่มการฟื้นฟูต่างๆ รวมถึงบอสหลายตัวในช่วงต้นหรือกลาง ก็ถูกปรับลดพลังชีวิตลง และความเสียหายลงเล็กน้อย เพื่อให้ผู้เล่นใหม่สามารถเรียนรู้และก็เอาชนะได้ง่ายขึ้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ภายหลังทางทีมงานก็ได้เพิ่ม Easy Mode เข้ามาอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้เล่นที่ต้องการสัมผัสโลก และก็เนื้อเรื่องของเกม โดยไม่ต้องเผชิญกับความกดดันที่สูงจนเกินไป Sifu Sifu เป็นเกมแนวแอคชั่น พัฒนาโดยทาง Sloclap วางจำหน่ายออกมาในปี 2022 ตัวเกมจะให้เราได้รับบทเป็นนักกังฟูคนหนึ่ง ที่ต้องออกเดินทางเพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์ที่ถูกสังหาร โดยกลุ่มนักฆ่า 5 คน ในเรื่องของเกมนี้อาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่วิธีการนำเสนอและความลุ่มลึกของเกมมันไม่ธรรมดาเลยครับ หัวใจของ Sifu ก็คือการต่อสู้ที่สมจริง และต้องใช้ทักษะที่สูงมากๆ ผู้เล่นจะต้องเรียนรู้การปัดป้อง หลบหลีก การสวนกลับการโจมตีของศัตรูที่ดาหน้าเข้ามาไม่หยุดหย่อน แต่เอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเกมก็คือระบบการแก่ชรา ทุกครั้งที่คุณตายในเกม คุณก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาณจุดเดิม แต่ว่าอายุของคุณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ยิ่งคุณตายบ่อยในหนึ่งด่าน อายุของคุณก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งการที่คุณอายุมากขึ้น มันก็จะทำให้พลังโจมตีของคุณสูงขึ้น แต่พลังชีวิตของคุณก็จะลดลง และเมื่ออายุของคุณถึงอายุ 70 ปี การตายครั้งต่อไปจะเป็นการตายอย่างถาวร และคุณก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น ซึ่งตัวระบบนี้สร้างความกดดันให้กับผู้เล่นอย่างมหาศาล และมันก็เป็นเกมที่ยากจริงๆครับ ผู้เล่นจำนวนมากโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่แม้จะสามารถผ่านด่านที่ 2 ได้เลย เพราะบอสในด่านนั้นเนี่ยมันแข็งแกร่งและดุดันมากๆ ทำให้พวกเขาต้องตายซ้ำตายซาก เล่นจนอายุมากเกินกว่าจะไปต่อด่านหลังๆ คือด่านมันมี 5 ด่าน ถ้าหากว่าด่าน 2 คุณอายุ 50 ไปแล้ว ก็จะไปด่าน 3 ด่าน 4 ด่าน 5 มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ซึ่งพอเล่นไปมากๆ ทุกคนก็ท้อใจแน่นอน ซึ่งมันทำให้ทางผู้พัฒนา Sloclap ก็ต้องออกมาแก้ไข เป็นการแก้ไขที่ใจดีสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นอะไรที่มันยากเกินไป พวกเขาได้ทำการเพิ่มระดับความยากใหม่ของผู้เล่นจำนวนมากให้เข้ากับผู้เล่นหลายกลุ่ม มีการเพิ่มโหมด Student Mode โหมดนี้ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อผู้เล่นที่ต้องการความท้าทายที่ลดลง โดยจะทำให้ศัตรูที่อ่อนแอลง ก้าวร้าวน้อยลง ระบบการแก่ชราก็ส่งผลช้าลง และผู้เล่นก็จะมีพลังชีวิตมากขึ้น แต่ในทางกลับกันสำหรับผู้เล่นสาย hardcore ที่รู้สึกว่าเกมมันยังยากไม่พอ พวกเขาก็ได้เพิ่มโหมด Master ที่ศัตรูจะเก่งและก็ฉลาดมากขึ้นไปอีกระดับ เรียกได้ว่าเอาใจผู้เล่นทุกกลุ่มเลยครับ การเพิ่มระดับความยากหลากหลายนี้ คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดของ Sloclap มันทำให้ Sifu กลายเป็นเกมที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และก็สนุกไปกับมันได้ในแบบของตัวเอง จาก Elden Ring จนถึง Sifu จากเกมฟอร์มยักษ์ถึงเกมอินดี้ เราได้เห็นแล้วว่าความยากในวิดีโอเกมนั้น มันก็อาจจะเป็นดาบสองคมในบางแง่ มันสามารถสร้างความท้าทายที่น่าจดจำและมอบความรู้สึกของประสบการณ์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ในขณะเดียวกัน หากว่ามันมากเกินไป มันก็กลายเป็นกำแพงที่ขวางกั้นไม่ให้ผู้เล่นได้สัมผัสกับความสนุกที่แท้จริงของเกม แล้วคุณล่ะครับ มีเกมไหนในใจที่รู้สึกว่ามันยากเกินไป จนอยากให้ผู้พัฒนาปรับแก้ไขบ้าง คุณสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ทางด้านล่างได้เลย และผมก็ขอฝากอีกครั้งนะครับ กับผู้สนับสนุนของเรากับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชาย ใช้ง่ายไม่บาดไม่คัน และ KAÏ Cleanser Cleanser ทำความสะอาดน้องชาย หอมทั้งวัน ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ สนใจสั่งซื้อสามารถดูได้ที่ description ด้านล่างได้เลย หรือจะดูในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และวันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ